คนที่มาจากเกาหลีเหนือมายืนทางขวา คนที่มาจากเกาหลีใต้ให้มายืนทางซ้าย ถ้าฝั่งไหนทำความผิด อีกฝั่งต้องโดนลงโทษ
พวกเรากำลังจะทำการปล้นที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
วางสปาร์ต้าลง ทำไมอยากแดกบาเลตต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทะทะเทะทึกทัก ทึกทิกทักเทะฮะทึงทึงทิงทิงตะเทงทะจะเทงจึงจะเทงจะจะเทงจะจะเทงจะเทง
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ กุสามโก้นะโม โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
อันนี้ต้องแยกเสียงนะฮักนะฮักกอ พี่สาว พี่สาวครับ
อันนี้คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ พี่คะ พี่คะ หนูชอบพี่นะ พี่ไม่ชอบหนูหรอ แต่หนูชอบพี่มากๆเลยนะ
หนูขอแค่